เดินไปที่
วันนี้นะคะเราก็มาไหว้พระนะคะ ที่วัด วัดเลข เลขธรรมกิจ เลขธรรมกิจเลขเลขธรรมกิจนั่นแหละเออ ไม่รู้ นะ เพิ่งเดินลงมาจากรถนะคะแล้วก็รอแม่เราอยู่ซึ่งแม่เราไหนไม่รู้ ไม่มีรถตู้เต็มเลยอะทุกคน คือแม่เราอยู่ไหนกันเราก็ไม่รู้ว่า แม่
นี่แล้ว
เราก็จะเดิน มา ก็คือร้อนมาก อยู่จังหวัดนครนายกใช่ปะ อยู่จังหวัด นครนายก วัดเลขธรรมกิจ เขาใจ แล้วก็กำลังเดินตามแม่ ตามพ่อไปนะคะ ให้พ่อถือกล้อง พ่อถือกล้อง ทำไมช่องพ่อ ช่องพ่อ
เดี๋ยวเถอะ ใช่หรือเปล่าถึงมาสุดทางวะ มันมีอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ นั่นไง
จระเข้มั้ง
ทุกคนโบสถ์เก่า เราจะเดินเข้าไปในโบสถ์เก่าเพราะว่าเราอุ้ยเราเคยมาครั้งแรกนะคะเรายังไม่เคยมาเลย ฟันเหลืองอะ
ฟาร์มจระเข้ ฟาร์มจระเข้
ใช่ที่ไหน
เนี่ยระวังสะดุด
เฮ้ยลมแบบลมดีมาก อืม
จระเข้เผือก
ใช่ที่ไหน ว้าว ทุกคนเดี๋ยวเราจะ ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะปิดหน้าคนทั้งหมดนะคะ นี่ทุกคน เห็นไหม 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 ดีมาก สวยมากทุกคนมันมี รากต้นไม้กิน นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เรามาก็คือ ไม่ได้มา ไม่เคยมาเลยมาครั้งแรก สาธุมี มี มีไอ้ไข่ด้วยนะทุกคน เขาเอาจักรยานมาถวาย มีของเล่นไอ้ไข่เต็มเลย บรรยากาศดีมาก คน มันบรรยากาศมันดีมาก
หันไม่ได้
ถอดรองเท้าเหรอ เราเข้ามาข้างในแล้ว มันเป็นแบบอิฐที่มี มาลากไม้
ถ่ายไปดูด้วยดิ
หายไปแล้ว
มันขึ้นไปอยู่ข้างบนเลย
ใช่ทุกคนมันเป็นต้นไม้
ดูดิ
มันเป็นต้นไม้ที่แบบ จะถ่ายจากตรงนี้ มันเป็นต้นไม้ที่แบบ คือข้างบนอ่ะมันเป็น ต้นไม้ ข้างบนมันเป็นต้นไม้ อืม เห็นป่ะ เห็นไหม ข้างบนมันเป็นต้นไม้ซึ่งแบบ แม่เราไหว้พระอยู่ เราจะไหว้พระ
อย่า มั่วนะเต้นหน้าพระ
อืม อืม
ไป
ไปกันเถอะไบหิว
หิว กินมาเมื่อกี้หิวได้ไง
เออไบหิวอ่ะ
เหลืออีกหนึ่งอุโมงค์ อันนี้มันต่ำ
เป็นอุโมงค์
รากไม้กรอบเลยเนาะ อันเนี้ยถ่ายรูปอยู่อ่ะอยากถ่ายไหม เอาเอา ถ่ายตรงนี้อย่างนี้
อืม
การงาน อืมจริง พรุ่งนี้เสร็จแล้วอ่ะพรุ่งนี้เล่นเสร็จก็ ไปแวะเที่ยวห้าง
เซ็นทรัล
พอเธอตัวเองหมดสิทธิ์แล้วเพราะว่าตัวเองเลือกแล้ว
อะไร
คนอื่นเลือกมั่ง
อะไร
แวะโลตัส
โอ้ มีแวะโลตัส
แล้วโลตัสไหน วันเนี้ย
เช้าพรุ่งนี้เล่นเสร็จไง
อ๋อเล่นเสร็จก็ง่วงนอนแล้ว
เล่นเสร็จตัวเองก็หมดสิทธิ์แล้วไม่มีสิทธิ์เลือก
ห้ามพูดไว้ถ่ายคลิปอยู่
โอ้ย
แม่เราเอง แม่เราสวยมาก
อืมไปหาพ่อไป อืม
เราจับมือกับแม่ พ่อถือกล้อง
ถ่ายกระตูดนะบอก เดินจับเดินจับ อืม
ฮะ ว่าอย่าเดินไวดิ
โอ้ย น่ากินแล้วผักบุ้ง
ไหน